ว้าย
เธอเธอ
ไป
เธอทำไมมันตื่นทำไม
เร็วเร็วมาเร็วไปเร็วไปว้ายเร็วเร็วเธอมาดิเธอมาเร็ว
โอ้โอ้โอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะตัวอะไร
พี่ฟางเข้าประตูพี่ฟางเข้าประตูไอ้นี้เร็วเร็วโอ้โหลุ้นโอ้โหโอ้โหเพลงอย่างบิ้วบิ้วเกินปุยมุ้ยมาเร็วมาเร็วรอดยังรอดยังหนียัง
ซ้ายหรือขวา
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมไว้ครับ
อีค่ะ
และวันนี้พวกเราก็มาอยู่กับเกม Rainbow Friends ซึ่งเกมเนี้ย
เย้
Rainbow Friends น้องบอกว่าเป็นเกมแนว Horror เราก็มีคนขอมาเยอะมาก
ไม่เห็นจะน่า horror ตรงไหนเลย
เฮ้ยเธออย่าดูถูกนะอย่าดูถูกนะแต่ถ้าเกิดว่าเธอล็อกจ้าขึ้นมานี่ไม่มีใครช่วยนะ
เหรอ เขาไม่ใช่ลิงนะที่จะร้องเจี๊ยบ
นั่นแหละครับถึงเราจะเล่นช้าของหนึ่งไปนิดนึงไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวเราลองดูฮะว่าเกมนี้เป็นยังไงกันบ้างไป ขึ้นรถโรงเรียนเร็ว
Let's go
ยินดีต้อนรับฉันต้องการให้พวกนายทั้งสองช่วยนะ อะไรอ่ะ บุคคลลึกลับบ่เราโดนจับบ่ บล็อกของฉันมันตกลงมาน่ะ สิ่งที่ควรต้องทำก็คือหาบล็อกพวกนั้นแล้วก็วางมันกลับไปที่เดิมโชคดีล่ะ แค่นี้นะให้ช่วยแค่เอาบล็อกไปวางเนี่ยนะใครอ่ะหวัดดีเฮ้เฮ้ยตอนหน้าปกอะก็เห็นไอ้ตัวนี้นะเธอ
มันจะไล่ล่าเราเปล่า
ไม่น่านะ
เราต้องหาบล็อกบีเหรอ
แต่น้องบอกเป็นเกม horror อ่ะมัน horror ยังไงอ่ะ
เขาโกหกเขาหลอกให้เราตกใจแต่จริงๆมันไม่มีอะไรใช่ดิ
เฮ้ยป้ายหล่นเธอเฮ้ยเธอเจอบล็อกนี่ไงเธอเจอตัว J เขาเจอตัว A
ใช่
แล้วก็มีตัว M ตรงนี้ตัว B เหรอไป อุ้ยเธอมีตัว W ตรงนี้ เย้ เฮ้ยตรงนี้มีท่อด้วยเหรอ
ตัวซี
อะไรอ่ะ ค้นหาบล็อกแล้วพาพวกเขากลับไปที่โรงละครทำตามลูกศรสีฟ้าเก็บเก็บเก็บ เอ้ย
โอ้ยแย่งอ่ะ
อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เปิดได้มุก
เสียงอะไรอ่ะเธอ
ไม่มีอะไรว้า
อะไรอ่ะ เดี๋ยว
<laughs>
เธอทำอะไร แอบอย่างนั้นไม่ได้แอบได้หรอ <laughs> เฮ้ย
มันตัวเหมือนไอตัวนั้นเลย ตัวภาพวาดเลยเธอไปไหนแล้วอะ
เขาเดินมา เขาเจอตัวอะไรไม่รู้อีกตัวหนึ่งเขาเจอตัวทีเธอมาหาเขามาหาเขาเฮ้ยเธอเขา
เธออย่าเพิ่งไป ห้องไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแอบก่อน เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยตกใจตกใจมากมันคือตัวอะไรไม่รู้อ่ะตัวสีฟ้าๆตัวใหญ่ๆแล้วเวลาเดินมีเสียงตุ่มตุ่มตุ่มแล้วเขาแอบตรงกล่องเขารอดเว้ยเขาเจอที่วางบล็อกแล้วเธอแต่เหลือแค่ว่าเราต้องหากันให้เจอก่อนโอ้ยนี่ไงนี่ไงเขาเจอรูปภาพของไอตัวสีฟ้าๆเนี่ยมันเขียนว่าเพื่อนคนแรกของสีน้ำเงินเมื่อปี
โอเค
1991 นะครับเป็นผู้ชายที่ใส่หมวกสองสีเนี่ยอ๋อไอ้เต้านี้ชื่อว่า น้ำเงินเหรอฮะบลูเรียกว่าบลูได้ไหมเธอเขาได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เธออยู่ไหนอ่ะ
เขาอยู่ตรงที่เจอตัวฟ้าๆตอนแรกอะ
โอเค
เขาเจอมันแล้วเขาเป็นกล่อง
เทรนตัน
เฮ้ยมันเข้ามามันตัวห้อยอะน้ำลายไหลด้วยอะ
เธอเขาเจอเครื่องหนึ่งเว้ยเขาเขียนเอาไว้ว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สร้างพวกนั้นขึ้นมานะเป็น Hemlock Woods นะครับเป็นกลับบ้านไปหาเพื่อน rainbow เฮ้ยไม่ใช่สิ่งที่สร้างแต่เป็นสิ่งที่ warp พวกนี้มาเหรอ อ๋อ มาเร็ว
โอเค
โอ้นี่ห้องอะไรอ่ะ สำรวจก่อนแล้วกันนะครับอันดับแรกนะเราจะ <laughs> ใส่กล่องอีกแล้วออกมาจากกล่องได้แล้ว
กลัว กลัว
<laughs> ก็รู้แต่มันยังไม่มาถ้ามันมามันจะมีเสียงตึงตึงตึงอ่ะค่อยค่อยหลบ
โอเค เธออย่าเพิ่งหนีเขาดิ
เฮ้ย
เขากลัวนะ
เสียงอะไรอ่ะ
อ้าอ้าอ้า
เฮ้ย
มา ดูดิมันน้ำลายไหลอ่ะ
มาแล้ว เฮ้ย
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 อะไรอ่ะ อะไร
ติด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 
เฮ้ยมันซ่อนอยู่ในห้องนั้นน่ะ
อะไร
เธอไปเร็ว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 ตามมาตามมาเราต้องตามอักษรสีเงินไปนี่ไงเจอแล้วที่วางบล็อกนี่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 
ไปเอาขวาดิ ไหน
นี่เขาวางมาแล้ว เธอวางเลยกดคลิกโอเคต้องหาอีกอ่ะมันมีทั้งหมด 3 ชั้นน่ะไหน
นี่นี่นี่
เก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บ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 โอเคไปอุ้ยเขาเจออีกตัวละ
รู้สึกไม่ปลอดภัย
อุ้ยนี่ไง โอ้มีห้องมอนิเตอร์ด้วยครับ
อุ้ยเขาออกมาเจอห้องอะไรไม่รู้อ่ะ
เธออยู่ไหนอ่ะนี่มาไปด้วยไปด้วยไปด้วย
นะ น่ากลัว
น่าจะเป็นที่นี่มันน่าจะเป็นโรงจำลองนะครับโรงจำลองแบบว่าให้เล่นอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเจอตัวเค
ล้มลง
เก็บมาแล้ว มีอีกไหม หมดแล้วหมดแล้ว นี่เหรอที่ทุกคนบอกว่า horror
ก็งั้นงั้นน่ะแค่ตัวอะไรก็ไม่รู้
ต่อมาอะไรคือต่อมา
นิกไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไร ไม่มีมั้งไปเอาของวางก่อน โอเคเธอเอาบล็อกวางหน่อย
ไม่มีไม่มี
<laughs> มีเธอไปเก็บมาไม่ใช่หรอ
ฉันไม่ได้เก็บเลย
เอาเหรอปะ
เธอเก็บหมดเลย
ห้องที่เจ้าตัวสีฟ้าเมื่อกี้เข้าไปอ่ะมันชื่อบลูเรียกว่าบลูแล้วกันน่าจะมีของนะนี่ไงมีตัว S อยู่ เฮ้ยไปมีลิฟต์ด้วยแต่ปุ่มพัง
โอ้ย
โหห้องอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
นั่นน่ะดิ
เธอซ่อนก่อน
<laughs> ไม่มีเลยตัวอักษร
เฮ้ย
ว้าว
ไปแล้วเฮ้ยขึ้นหนีหนี
เธอ เธอเธอ
เธอรอดไหม
กล่องที่เดินได้รอด
แล้วไปไหนแล้ววะ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
โอเคขึ้นมาขึ้นมา มาเร็วมาเร็ว วิน่ากลัวอยู่นะ
ต่อมา
เฮ้ยนี่มันที่เดิมนี่เธอมานี่มานี่
มันคงมาไม่ทันหรอกเดินช้า
อะไรอ่ะ ที่ซ่อน
Orange Hideout เฮ้ยมีกระดิ่ง
ไหนแล้วกดได้ปะ
เรียกมันมาหรือเปล่าเนี่ย
ที่ซ่อนของสีส้มอ่ะอะไรคือที่ซ่อนของสีส้มก็ไม่รู้ อย่าบอกนะว่ามันมีตัว
เฮ้ย มีสีส้มอีกตัว
เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร
อะไรอะ อะไร
เขาได้ยินเสียง
เขาตกใจเธอเนี่ยแหละ
เขาได้ยินเสียงเขาได้ยินเสียงไหม
โอ้ยเราจะไว้ทำไม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฟังฟัง โอเค เฮ้ย <laughs> ไม่น่ากลัวแต่ไวกว่าผมอีกอะ โอเคเอาบล็อกวางเหมือนจะขาดอีก2บล็อกนะครับตาม
นั่นไงข้างล่าง
แสงไปนะใช่ใช่เราต้องตามแสงไปมันอยู่ข้างล่างอะ นี่น่าจะเป็นนี่การบำรุงรักษาน่าจะเป็นใต้นี้แหละ โอ้
นี่ไง
ว้าว
สองอัน
เจอแล้ว ตรงนี้
แล้วก็อีกอันนึง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคปะซ่อนทำไม ปะโอเคครบครับ ตามอักษรตามลูกศรสีน้ำเงินไปนะครับก็คือลูกนี้ นี่เจอแล้ว ใส่ปุ๊บ
อุ้ย
เย้
สุดยอด
ขอบคุณนะ ขอบคุณหวังว่าภูคงไม่โกรธ เฮ้
นอกจากบูแล้วยังมีกรีนด้วยเหรอเนี่ย จ๊ะเอ
ใช่
๋ จ๊ะเอ๋แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ใครกันนะจับเรามาแล้วก็ให้เรามาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้มีตัวใหม่โผล่มาด้วยฮะทุกท่านเป็นตัวสีเขียวๆว่ะ
โหดกว่าเดิมแน่เลย ชื่อว่าน้องกรีน
พี่เขียวได้ไหม
โอเค
เสียงเหมือนกรีนตื่นแล้วฉันคิดว่าเขารู้ว่าคุณอยู่ในนั้นนะไม่ต้องกังวลกับเขาหรอกถึงแม้เขาจะตาบอดเขาจะจับคุณได้อย่างไรถ้าเขาไม่เห็นคุณ เฮ้ยกรีนตาบอดเหรอ
เฮ้ย
Oh my god
อุ้ยอาลาจุย
เราต้องเก็บอาหารจำนวน15แพ็คนะครับเดี๋ยวนะมีเจ้าปูไม่พอมีเจ้ากรีนอีกเหรอ
อ่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
ขึ้นมามันขึ้นมาเธอ
เฮ้ย โอ้ยเกือบ
เออ
เขาเกือบแล้วเมื่อกี้เขาได้อาหารมาอีกชิ้นละเมื่อกี้เดินผ่านเขาไปเลยอะ
เธอเราเป็นกล่องตลอดไปได้ไหม
อุ้ยนี่ขนาดเกมแค่นี้นะยังกรีดไม่เอาทรงเลยอะ ไปไปไป เราต้องเอาอาหารมาเติมเนี่ย
น้ำเงินไม่น่ากลัวหรอกแต่ไอ้เขียวเนี่ย
โอเคเติมแล้วไอ้เขียวน้ำเงินไม่น่ากลัวแต่ไอ้เขียว เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เขาไปแล้วเหรอเขาไม่อยู่แล้ว
มันเห็นมันเห็นมันเห็น slow motion ใช่นะ
นี่ไงมันเห็นไหมถ้าเป็นกล่องแบบต่อหน้ามันนะมันเห็น
อ๋อ
ไปเร็ว ไปเร็ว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 
เขาตกใจเสียงเธอเนี่ยแหละแหลมเหลือเกิน
โอ้ย เออมันน่ากลัว
เนี่ย เกมผีเขายังไม่เห็นเธอทำเสียงแบบนี้เลยนะ
มันน่ากลัว ไม่รู้ดิมัน นะแต่นี่มันดูน่ากลัวกว่ายังไงก็ไม่รู้อ่ะแล้วพี่เขียวอยู่ไหนอ่ะผมยังไม่เห็นพี่เขียวเลยอ่ะ
การไม่เห็นเนี่ยแหละน่ากลัวกว่า
ใช่ นี่ไงเจออาหารแล้วเธอเขาเจออาหารแล้ว
เจอแล้ว
หนึ่งอันตรงนี้
อุ้ยเจอเขียวแล้วเธอเขาเจอเขียวแล้วเออมันอยู่ในนั้น
จริงเหรอ ไหน ไหน
เธอจะเข้าไปจริงเหรอ
ไหนโอ้ยตาตะกะลาตรงนี้มันมีอะไรหรือเปล่านะ โอ้เหมือนจะไม่มีอาจารย์
มันตาบอด
เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะอ้าวไม่มีนี่นะไปดีกว่า เอ้า
เธออยากทดสอบความสามารถมันไหมมันตาบอดแล้วมันจะไล่เรายังไงอะ
ลองไหมเอ๊ะ เอ๊ะ เสียงใครดอกอะไรอ่ะ
ฮะฮะ
อีดอีดอีดอ่ะ
ฮะ
เธอได้ยินไหม
ไม่
ไม่เขาได้ยินนะ อ๋อได้ไงอ๋อเสียงพี่เขียวเหรอ
เอ้ย อ๋อ
ฮัลโหล ตรงนี้มันเห็นอะไรแวบๆอ๋อเอ๊ะ ไอ้
เอ้า
อา
ไปละไปละ ซ่อนกล่องก็ไม่เนียน
ไม่ อ๋อคือพี่เขียวถ้าพี่เขียววิ่งผ่านกล่องเราอ่ะเราโดนจับกินได้ พลัง โลบอก เย้ เขากลับมาแล้วเธอ
เธออยู่ไหน
เขาอยู่จุดเริ่มต้น อ๋อพี่เขียวปลาบอกก็จริงแต่ถ้าพี่เขียวเดินมาชนเราอ่ะเราเจ็บเลยเราตายเลยเมื่อกี้ เข้ามาที่ใส่อาหารแล้ว
เหรออ๋อยังหาไม่เจอแป๊บนึง เจอละ
เรียบร้อยเกือบเต็มแล้วเธอเร็วเร็วหามาเพิ่ม เจออาหาร อยู่กับพี่ฟ้ามานี่ พี่ฟ้าไม่เคยฆ่าเลยนะเจอพี่เขียวพี่เขียวจับกินเลยเมื่อกี้
จริง
ไป
ใจร้ายอ่ะ
แต่มันขาดอาหาร
ว้า เธอตกใจสะดุ้งเสียงเธอ อีเป็นจะแตกกับเสียงเธอเนี่ย
ตอนพี่ฟ้าเจอเราอ่ะมันมีเสียงด้วยนะเว้ยเฮ้ยเจ๋งทำ
สะดุ้ง
เมื่อกี้ นั่นไงมีอาหารอยู่ข้างล่างเห็นปะ
อีกอันนึง
ใส่หน่อย
สองโอ้ยมาพี่ฟ้ามา
ว้า ว้า โอ้ย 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 ไปเร็วไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธออยู่หน้าเลยอย่าไปใส่กล่องอย่าใส่กล่องตัวนี้เขาเห็นเราเขาไม่เห็นแต่ถ้าเกิดว่าเราโดนจับ เฮ้ยเขาไปทางอื่นว่ะ อ๋อแถวนี้ไม่มีใครไม่มีขนมให้กิน เฮ้ยพี่ฟ้านะเฮ้ยเร็ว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 
ว้ายว้ายว้าย
โอ้ยอกอีแป้นจะแตก
สับแทบไม่ทันมาทั้งฟ้าทั้งเขียว
ไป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 ยัง ไปแล้ว
งี้มาทั้งสีรุ้งจะ เล่นไงเนี่ย
ว้า
ว้า
ย ตั้งกล่องฟับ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 
เจอ เอ๊ะบางเห็นด้วย
โอ้ยโอ้ยมันเกม horror จริงๆแฮะ
เป็นอะไร
ผมไม่น่าพูดเลย
อันเดียว
ยัดเลยยัดโอเค
เย้
โอ้ยยังไงฮะ เฮ้ย
เว้ย นั่นไงพี่ส้มมาละ
อาหารน่ากินแฮะขอซะหน่อยละกันโอ้โหพี่ส้มมาพี่ส้มมาจริงด้วย นั่นมันเซอร์ไพรส์มากเลยอะออเลนทิ้งถ้ำเข้าไปบางทีเขาอาจจะได้กินอาหารก็ได้นะออเลนทิ้งถ้ำไปเหรอ อย่าบอกนะว่าที่เราเจอนั่นคือถ้ำของโอเลนโอ้โหมีกี่สีเนี่ยนี่จะมาครบ7สีนี่ไม่ตายเลยเหรอ
จะ
<laughs> นี่2สีเองนะโอเค อีกคืนหนึ่งจะเริ่มอีกใน5 วินาทีนะฮะขอให้มีแค่3สีนะหวังว่าจะไม่มีครบ7สีมาเป็นเรนโบว์เมื่อคืนนี้หลังจากที่แก้ไขเครื่องจักรแล้วฉันจะแสดงให้เห็นว่าทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ เฮ้ยจริงอันนี้อยากรู้ ทำไมช่องโหว่มันรั่วล่ะอ้าวมีช่องโหว่อีกด้วยอย่าบอกนะพี่ส้มจะโผล่มาจากช่องโหว่อะ ต้องเก็บอะไรเนี่ยรอบเนี้ย เขียวๆก็เลยไม่รู้เก็บก่อน
เฮ้ยฟิว
อ๋อฟิลเตอร์
แสดงว่าเขาจะมุดท่อปะ
เฮ้ย
อะไร
พี่เขียวเมื่อกี้ได้เห็นนะพี่เขียว
พี่ฟ้าอยู่นู่น พี่ฟ้าก็อยู่
ว้าย ฟอนเร็ว เร็ว
หนีเสือป่าจระเข้
นี่3สีแล้วเนี่ย ใส่ฟิลก่อน โอเคได้4ฟิลละ
นะ
เฮ้ยตรงนี้มีห้องลับ
ไม่มีไม่มี ไหน
เฮ้ย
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 ขอบคืออะไรอ่ะ
ไปแล้ว ดูเหมือนว่ามีคนลืมให้อาหารนะ อะไรอ่ะมันมีเส้นอะไรด้วยไม่รู้เธอดูดิ
หรือว่าเราต้องตามเส้นทางไปอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ แปะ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  หุย หุยหูซ้ายก็มาขวาก็มีโอ้โหนี่เอาพี่ส้มโอ้พี่ส้ม
อุ๊ย โห โอ้โห โห
พี่ส้ม
เคยเห็นอยู่นะในป่าแถวบ้านอะ
จริงๆอันนั้นตัวเงินตัวทองป่ะ
กระปอมอะ
เมื่อกี้คือสัญญาณเตือนภัยเตือนว่าพี่ส้มกำลังมานะครับ พี่ส้มตัวน้อยเดียว
นึกว่าจะมาแบบ
ไปยังอ่ะ โอ้พี่เขียว ไม่ต้องหลบพี่เขียวพี่เขียวไม่เห็น
โอเค
เฮ้ยแต่พี่น้ำเงินเห็นไปแล้วลงกล่องแล้วเธอไม่ได้เธอต้องหนีเธอต้องหนีไปแอบข้างหลัง
ไม่ไม่ไม่เตือนไม่เตือน โห ระยะเผาขน
โอ้โหทั้งเขียวทั้งฟ้า โอ้โห เร็ว พี่แป้นจะแตกของแท้ เฮ้ย นี่มันเฮ้ยพี่ส้มเฮ้ย
โอ้ยพี่ส้มมา
ไปแล้วลงแล้ว อุ้ยเกือบ
โอ้ย
ยังไงอะ ไปแล้วเหรอ
เอาจริงอะ
เดี๋ยวเครื่องจ่ายอาหาร เครื่องจ่ายอาหาร 3,000 ให้อาหารไปแล้วอะแสดงว่าถ้าให้ไปหารไปพี่ส้มจะไม่ค่อยมาอย่างนี้เหรอแอบก่อน
เป็นไปได้
เหมือนพี่ส้มจะกลับมา เขาให้อาหารไปแล้วมาเมื่อกี้
โอ้
ว่ามันก็จะไม่ค่อยมีอะไรกลับมาดีกว่า อ๋อนอนเหมือนเดิม เฮ้ย
โอเค
ให้อาหาร เขาเห็นไหมน่ะ ไม่อยากรู้ให้อาหารไปแล้วเขาจะกินไหมอ่ะ
รู้ไหมว่ามันเหนื่อยแค่ไหนต้องมาหนีเองเนี่ย
เหมือนเห็นกล่องขยับได้หรือเปล่านะหรือไม่ใช่คิดไปเองหรือเปล่า ไปเหอะไปเหอะเธอเขาน่าจะสลบสลายไปแล้ว เฮ้ยสัญญาณเตือนภัยอีกแล้ว เหมือนพี่ส้มจะไม่ได้มาฝั่งเรานะ ทำไมเสียงใกล้จังอะ น่าจะอยู่ข้างบนนะครับพี่ส้มน่าจะไม่ได้มาหาเราหรอก
เมื่อกี้เก็บฟิลมายัง
ยังเลยอะ
มีอันนึงอะ
กลับทางเดิมดีกว่าเธอ ว้าย
เป็นไรอะ
เฮ้ยต้องหลบพี่ส้มพี่เขียวพี่เขียวพี่เขียว เข้าตู้เข้าตู้
จะเอายังไงย
รอก่อนื
นเฝ้าเลยอะ
เดี๋ยวก็ไป เฮ้ยเธอ
ไม่ไหวเด้อ
โอ้ยแถวนี้มันจะไม่มีอะไรสักอย่างเลยโอ้ย ไปดีกว่าแฮะ เอ้ยปวดหลังจริงๆเลยมีใครอยู่ทางนี้ไหมเนี่ย
ไปนะ เก็บฟิลแค่14อันทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ยพี่ฟ้าเหมือนพี่น้ำเงินอยู่ทางขวาเลยอะเฮ้ยมา แอบเร็วแอบเร็ว บลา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 ไปแล้วโอเครอด
บลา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 
ใส่เลย โอเคฮะขาดอีก3อันเท่านั้นนะครับเราก็จะครบฟิลแล้ว แต่ว่า มีตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไปอีกไหมอ่ะ นี่ไงโอ้โหเต็มเลย
เออ ไง
โอเค2อันไป
เอาหยิบ
ขาดอีกอันนึงอ่ะ กลับไปดูไหม
เดี๋ยวมันจะเตือนเองแหละ
เหรองั้นเอาไปใส่ก่อนไหมไปใส่ก่อนจะได้ไม่ตาย
มันน่าจะขึ้นขอบขอบเขาให้ เอออยากกินหมูกระทะจ้ะ
<laughs>
เขารู้จักหมูกระทะด้วยเหรอ
ไปเธอใส่ไป <laughs> โอเคขาดอีก1ชิ้นนะฮะ
มันไม่เตือนนะ
เราจะไปหาที่ไหนได้อะครับ นี่ไงตรงจุดเริ่มต้นเลยอะเราไม่ได้เก็บอะดิ อันสุดท้ายแล้วว้า
ว้า
ย
ย
ฮะ เร็ว
รอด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 
เขารอดเขารอดเขารอด โอเค โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ โผล่กันมาอย่างนี้เลยเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใจร้ายเกินไปแล้วอ่ะ ไป ได้ของมาละ ใส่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  เรียบร้อย ในที่สุด เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย
เอ้าโอ้โหไฟดับ
โอ้
อะไรนะเครื่องมันโอเคไหมเนี่ยมันไม่เกินไปที่จะเห็นน่ะ
ย สีอะไรสีอะไรสีอะไรบอกมา บอกเลยสีเหลืองแน่นอน
อ้ายโรงแรมในครบ7สีจริงปะเนี่ยโอ้ยผมคิดว่ามีแค่3ตัวนี่ก็เยอะแล้วนะ ดูเหมือนว่าคุณจะต้องเปิดเครื่องอีกครั้งนะ หาเครื่องกำเนิดพลังงานไฟฟ้าสำรองซะใครจะรู้บางทีฉันอาจจะปล่อยให้พวกนายไปก่อนก็ได้ ไอ้คนที่จับเรามาเนี่ยมันน่าจะให้เราแก้ไขอะไรสักอย่างหนึ่งนะ คุณอาจจะต้องการสิ่งนี้ไฟฉายขยายต่ำเฮ้ยแบตรอบนี้เราต้องหาแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ไปที่เครื่องสำรอง
อืม ไม่มีไม่มี
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว แถวนี้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรสีม่วงจริงด้วย
นี่ <laughs> เดี๋ยวเข้ามานี่ก่อนเข้ามานี่ก่อน เฮ้ยสีม่วงถ้าเราเดินผ่านมันต้องจับเราแน่เลยอ่ะแต่ว่าเราต้องเดินตามรอยเท้าเปล่า
นั่นดี ไหน
เนี่ย ถ้าเดินตามรอยเท้ามันจะไม่กัดเรา เฮ้ย เฮ้ยพี่ฟ้าพี่ฟ้าเธอพี่ฟ้าเธอเฮ้ย โอ
โอ้
ย้ ระยะเผาขน
ย 1 วิเท่านั้น
ไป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 
อะไรมันจะน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย
โอ้ย มีสีม่วงมาแล้วจริงๆด้วยครับทุกคน แต่เป็นสีม่วงที่อยู่ในท่อนะครับ เขาน่าจะจับเราถ้าเราเดินผ่านเขาอะไรแบบเนี้ย
อื ม
โอ้โห
มาละโอ้โห
เอางี้เลยโอ้โหเขียวก็มาเธอเขียวก็มาจริง
ถ้ามาห้า ใช่จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวหาที่หลบดีๆหาที่หลบดีๆ พี่เขียวโอ้โห
โอ้โห
เร็วเร็วเร็วไปไปโอ้โห
ไปละ
นี่แหล่งรวมมิตรพวกเหรอ
เหมือนนัดกันมาโดยไม่ได้นัดหมาย
เธอใจเย็นเธอใจเย็น เหมือนนี่เสียงพี่ฟ้าเลยอะ
ใครอีกอะ
โอเค
อุ้ยพี่เขียวเธอ
ไหนพี่เขียว
อยู่ตรงนู้น
เก็บก่อนพี่ฟ้าอยู่ล่างเด้อพี่ฟ้าอยู่ล่าง ใส่ก้อนโอเคขาดก้อนสุดท้ายครับ อุ้ยพี่เขียวเดินมาเธอต้องหลบนะต้องหลบทางพี่เขานะพี่เขาขาใหญ่ เป็นคนขาใหญ่นี่ก็แย่เหมือนกันนะอ่ะเธอ
พี่ผักบุ้ง
พี่ผัก <laughs> พี่ผักบุ้งก็น่าเรียกนะ เฮ้
โอ้
ย เร็วเร็ว
ไฟฉาย
โอเคมันจะรอด โอ้ย ระยะเผาขนเลย โอเคเดี๋ยวเราใส่แบตเตอรี่เราก็น่าจะสำเร็จแล้วนะ เราก็จะไปจากที่นี่กันโอเคเรียบร้อย
เอ๊ ตัวอะไรอ่ะ
ไฟติดแล้ว
เย้
เย้ดูเหมือนว่าเรากำลังจะกลับมาได้แล้วนะไฟติดแล้วด้วยขอบคุณนะที่เปลี่ยนพลังงานกลับมาให้นะ
ค่ะ
นี่คือของรางวัลฉันจะปล่อยให้พวกนายหนีไป
ว้าวขอบคุณนะ
อุ้ย แต่ว่าก่อนอื่น
ฮะ จัดปาร์ตี้ให้เราเหรอ
ฉันจะทำให้แน่ใจว่าคุณใช้บัตรปาร์ตี้หมดแล้วหลังจากปาร์ตี้นี้จบลงฉันจะให้คุณไปฉันสัญญา
เขาไอ้ตัวเนี่ยสีเหลืองไอ้ที่มันสั่งเราอยู่อะ
หมดตักติงใต้เปล่า
ว้า
นี่ฮะตั๋วปาร์ตี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผมทุกคน
โอ้ นี่คือปาร์ตี้เหรอนี่
ใช่นี่คือตั๋วปาร์ตี้เราต้องใช้ตั๋วปาร์ตี้ให้หมดฉันดีใจนะที่พวกคุณทำได้ขนาดนี้นะพร้อมกันหรือยังพร้อมสำหรับสิ่งนี้หรือยัง เค
เค้
ก
ก
เมื่อทุกคนได้กินเค้กนี้แล้วฉันจะเปิดทางออกให้และคุณก็สามารถไปได้ขอให้สนุกในนั้นนะ ไม่ได้อยากสนุกเลย
เพราะว่ามัน เพราะว่ารู้สึกแปลกๆกับ
เฮ้ย พี่ฟ้า
ไอ้คนที่มาสั่งเราโอ้
เพื่อนสายรุ้ง เขาบอกว่า don't pop the balloon ห้ามเหยียบบอลลูนนะครับแสดงว่าเราต้องผ่านพี่ฟ้าไปเหรอเว้ย
ไม่งั้นมันจะตื่น อะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเราซ่อนกล่องไม่ได้ด้วยเธอ
อ๋อคือถ้าเราเหยียบบอลลูนพี่ฟ้าจะตื่นหรอ โอเคเราต้องห้ามนะเธอ มา ห้ามโดนห้ามโดน
ไม่มีกล่องอีกต่อไปแล้วนะ
นี่น่าจะเป็นขนาดใช่เราไม่มีกล่องแล้ว นี่ไงเค้ก กินดิกินกิน
งาม
เฮ้ยลูกโป่ง
เธอ
ว้าย
เธอเธอ
ไป
เธอทำไมมันตื่นทำไม
เร็วเร็วมาเร็วไปเร็วไปเร็ววิ่งไปตูนวิ่งไปตูนแอบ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 
มาไม่ได้มาไม่ได้ มันเปิดประตูไม่เป็น
เหมือนว่าประตูมันล็อกนะครับพี่ฟ้าก็เลยเข้ามาไม่ได้เมื่อกี้มีลูกโป่งร่วงลงมาโดนซ้อนช้อนซ่อมนะฮะซ้อนช่อมแล้วตอนเนี้ย
เหมือนกับละครเลยอะ
ใช่
มาแบบโพเชะพอดี
เขาเจอของฝั่งนู้นอ๋อมเป็นไฟ
เฮ้ย
เราต้องหาทำทางสะพานนี่ออกไป
ท่อแบบนี้
เราช่วยกันหน่อยเร็ว
สีม่วง
ไปเร็วเร็วไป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 เร็วว้ายเร็วเร็วเธอมาดิเธอมาเร็ว
โอ้โอ้โอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะตัวอะไร
พี่ฟ้าเข้าประตูพี่ฟ้าเข้าประตูไปนี้เร็ว เร็วโอ้โหลุ้นเกินปุยมุยเร็ว
เขาไม่ได้ยินเอ้ยไม่ใช่เขาไม่เห็นอ่ะนั่งไงนั่งไง
ก้มก้มก้ม ก้มก้ม สี เร็วเร็วเร็วทางออกทางออก โอ้โหโอ้โหเพลงอย่างบิ้วบิ้วเกินปุยมุยมาเร็วมาเร็ว
ซ้ายหรือขวา รอด้วยดี
รอดยังรอดยังหนียัง
เธองานวัด
ไหน
ทางซ้าย
พี่ฟ้ามาโอ้โหโอ้โห
โอ้โหมุดท่อมาเลยเหรอ
โอ้ยอยากกับแมงมุมโอ้ย
อุ้ยโอ้ย
โอ้
บางทีพี่ฟ้าอาจจะอยากเป็นเพื่อนเราก็ได้นะ
ไม่อะเย
เย้
คุณเป็นผู้รอดชีวิตแล้วนะครับผม
้
Rainbow Friends Oh my god เพื่อนสีรุ้งของพวกคุณนะครับ เฮ้
เฮ้ย
อะไรอะ
ทำไมหัวกลม
ดูเหมือนว่าผมจะประเมินมันสิ่งต่างๆมันเกี่ยวกับสิ่งที่บ้ามากๆเลย เหมือนจะมีภาค2ด้วยนะทำเป็นเล่นไป
ๆก็มันยังไม่ครบลุงไง
<laughs> เมื่อกี้ตัวสีแดงโอ้แสดงว่าสีแดงเป็นหัวหน้าอย่างนั้นเหรอเนี่ย
บอส เออที่สั่งการเราเนี่ยอัน้ตรายที่สุด
โอ อย่างนี้นี่เองมีความรู้สึกว่าเกมมัน horror จริงเว้ยแต่ว่ามัน horror ในแบบเด็กๆอะอารมณ์มันเหมือนไอ้
อืม
Poppy Playtime อะใช่ปะ
ชีส เออเออเออใช่
เออเฮ้ยโอเคนะถ้าเป็นผีแบบนี้คือโอเคเลยอะกล้าสู้หน้าผีแบบไม่กลัวเลยอะถ้าเกิดว่าทุกคนมี Roblox ที่เป็นแนวนี้นะฮะคอมเมนต์มาที่deklaaon Channel หรือใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับใต้คลิปเนี้ยเฮ้ยสนุกผมชอบเล่นแนวนี้รู้สึกว่าแบบมันให้ความตื่นเต้นนิดนึงเพิ่มความแบบเขาเรียกอะไรอะความตื่นเต้นให้กับตัวเราด้วยไม่ใช่แบบเอื่อยจนเกินไปอะ
อืม มันง่ายไม่คิดเยอะอ่ะ
ถ้าเป็น มันไม่ต้องคิดเยอะแล้วยิ่งถ้าเป็นแบบแนวผีจ๋าก็เล่นนะแต่ว่าไม่บ่อยมากนักเพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนเล่นไอ้อะไรนะเดอะไอทีรัวฮะโอ้โหเหงื่อแตกทั้งตัวเลยอะหลอนมาก อันนั้นน่ะหลอนจริงวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมและก็ขอบคุณที่แนะนำเกมมานะครับอย่าลืมนะฮะมีเกมอะไรที่อยากให้พวกเราเล่นอีกนะครับก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันได้เลยไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย อย่าลืมนะครับไปหาซื้อเก้าอี้ Secret Lab มาใช้กันนะครับผมสำหรับเกมเมอร์นะฮะราคาค่อนข้างสูงแต่เหมาะสมกับคุณภาพการใช้งานนะครับผมเก้าอี้สำหรับนักแข่งเกมโดยเฉพาะเลยนะฮะอันนี้นั่งสบายนั่งยาวนานแน่นอนอี